เห็นด้วยหมายถึงไม่ไว้วางใจ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครับ ไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ งดออกเสียง ห้า ไม่ลงคะแนน สิบห้า ครับ
มติไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เสียงที่พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รับจากเพื่อนสมาชิกให้ทำหน้าที่ต่อไปไม่เหนือความคาดหมายที่เสียงข้างมากของรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรยังคงสามารถควบคุมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้และเป็นผลสนับสนุนให้พลตำรวจเอกประชาผ่านศึกซักฟอกครั้งนี้แบบฉลุย
พวกกระผมจึงไม่อาจไว้วางใจ
แม้จะโดนถล่มด้วยข้อมูลอย่างหนักจากการอภิปรายของสสพรรคประชาธิปัตย์ที่พุ่งเป้าสั่นคลอนเก้าอี้รัฐมนตรี
ให้พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ดำรงตำแหน่งต่อไปได้
ด้วยข้อกล่าวหาการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำและของบริจาคผิดพลาดล้มเหลวบกพร่องสอบไปในทางทุจริตและเอื้อประโยชน์ทางการเมือง
ขอบคุณครับท่านประธาน นี้ท่านไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพ ที่จะทำหน้าที่
รวมถึงความเคลือบแคลงสงสัย
ในตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรม
ในการเสนอพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ท้ายที่สุดผู้นำรัฐบาลกลับปฏิเสธที่จะปรับครม.ในตอนนี้ตามญัตติที่ฝ่ายค้านตั้งใจเพราะมองกันคนละมุมโดยเห็นว่าข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นมาจากอุปสรรคและปัญหาที่ยากจะควบคุมได้จึงไม่ถือเป็นความบกพร่องเฉพาะบุคคล
เราก็จะนำเอาข้อที่ดีมาแต่ยืนยันว่าทุกคนทำด้วยเจตนาที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
เรื่องการปรับครม.นี่จะมีหลังจากนี้ไหมคะ
ยังไม่ได้พูดถึงเลยค่ะเอาวันนี้ก่อนนะคะ
การบริหารจัดการที่เราชี้เห็นเนี่ยว่าเป็นความล้มเหลวเนี่ยก็ยังดำรงอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเมื่อเช้านี้ก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็ยังมีอยู่ในหลายพื้นที่ในการบริหารจัดการเรื่องน้ำแล้วถ้าสภาพเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ก็ผมคิดว่าท่านนายกก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบแล้ว
แต่เนื้อหาสาระของการอภิปรายไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ากำลังมีผลต่อการรับรู้ของสาธารณชนและกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนโดยเฉพาะผู้ประสบภัยซึ่งสะท้อนชัดผ่านผลการสำรวจความคิดเห็นของการสนทนากลุ่มหรือโฟกัสกรุ๊ปของสวนดุสิตโพลที่ชี้ว่าผู้ที่ได้รับฟังการอภิปรายอย่างต่อเนื่องเห็นว่าการชี้แจงของพลตำรวจเอกประชาไม่ตรงประเด็นหรือข้อกล่าวหาจึงให้คะแนนต่ำกว่าผู้อภิปรายจากฝ่ายค้าน ซึ่งรองอธิการบดีฝ่ายศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตมองว่า
มันควบคุมไม่ได้แน่นอน
จังหวะการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วมเป็นจังหวะทางการเมืองที่เหมาะสมและมั่นใจว่าผลของการอภิปรายจะกระเทือนต่อรัฐบาลในด้านความเชื่อมั่น
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า รัฐบาลเนี่ยถ้าจะบอกว่ากระเทือนไหมกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ก็กระเทือนอยู่ส่วนหนึ่งเพราะว่าคนที่ถูกตั้งข้อหาข้อกล่าวหาต่างๆว่าบริหารไม่เป็นนะครับบริหารผิดพลาดนะครับมีการทุจริต เป็นการจี้ออกมาตรงนี้อย่างน้อยคนที่ไม่รู้อะไรโดยเฉพาะประชาชนก็จะรู้บอกเออเนี่ยเรื่องของถุงยางชีพเนี่ยมีกรณีนี้เข้ามาด้วยนะนี่ก็คือกระแสการสร้างการรับรู้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งของฝ่ายค้าน
และแม้รองศาสตราจารย์สุขุมจะวิเคราะห์ถึงท่าทีทางการเมืองว่าในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าจะมีการปรับครม.เกิดขึ้นสอดคล้องกับคำประกาศของนายกรัฐมนตรีที่จะพิจารณาผลงานของรัฐมนตรีทุกหกเดือนแต่ก็มั่นใจว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะไม่ปรับพลตำรวจเอกประชาหรือแม้แต่นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งไม่เพียงแค่เหตุผลที่มีปัจจัยของผู้สนับสนุนทางการเมืองอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและนายบรรหารศิลปอาชาเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นแต่รัฐมนตรีทั้งสองคนยังหมายถึงรัฐมนตรีร่วมทุกข์ร่วมสุขและเป็นรัฐมนตรีผู้ที่ใกล้ชิดเป็นเสมือนทัพหลวงของครม.ยิ่งลักษณ์หนึ่งอีกด้วยสวภาชัดก้อน Thaipbs รายงาน